โดน โดน ไงพี่แอร์
อืม
เอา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 แต่งตัวขนาดนี้ออกไปขายเหรอจ๊ะถึงว่ารีบออกไปเชียวนะ
เล่นเกมจนสมองเบลอหมดแล้วเหรอฮะ ในพูดจาปากหมาออกมาแบบนี้
เฮ้ย ไอเทนดูแลเมียมึงหน่อยดิ
แอร์นี่มันเพื่อนเทนนะแอร์ทำแบบนี้เทนก็ขายหน้าดิ
ขายหน้าเหรอ แอร์ก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันอ่ะ งั้นเทนก็ใช้ชีวิตแบบรักษาหน้าแบบนี้ต่อไปเถอะ
ไอเทนมึงนี่ไม่มีความเป็นผู้ชายเลยนะ
คือคือว่า ขอโทษนะ พี่สะใภ้แกก็เป็นแบบนี้
พี่เทน ชมว่าพี่เทนไปขอโทษพี่ไอดีกว่าปะ
เทนแกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยซื้อรถใหม่อีกแล้วเหรอ
รถคันนี้เนี่ยราคาตั้งห้าล้านเลยนะแล้วนาฬิกาที่มันใส่เนี่ยก็ไม่ใช่ราคาถูกๆ
ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อนก็แค่สามสี่แสน
เทน เทนไปเอาเงินมาจากไหนอะนี่อย่าบอกนะว่าไปกู้มาอีกแล้วอะ แอร์เคยบอกเราไม่ใช่หรอ
แอร์เทนไม่ได้ไปซื้อมาซะหน่อยไอ้รถกับนาฬิกาเนี่ยเช่ามาต่างหากนะ ทำไมอะ รถกับนาฬิกาเนี่ยมันก็เหมือนหน้าตาของผู้ชายอะเทนได้หน้าแอร์ก็ได้หน้าเหมือนกันไม่ใช่หรอ
ค่าบ้านเดือนหน้า
แอร์
สวัสดีค่ะค่าอาหารทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทค่ะ เทนรวยขนาดนี้เนี่ยฉันว่ามือนี้เทนต้องเลี้ยงแล้วแก
ใช่สำหรับเทนเนี่ยมือเล็กๆแค่นี้สบายอยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพื่อน
เราสองคนรวมกันก็ห้าพันนะ ซึ่งฉันโอนไปเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลือก็พวกเธอจ่ายเองแล้วกัน
เอ้า
แอร์ทำอะไรของแอร์เทนก็บอกไม่ใช่เหรอเทนจะเลี้ยงอ่ะ
เทนจะเอาอะไรไปเลี้ยงเพื่อนนะ ขนาดนาฬิกากุญแจรถยังปลอมเลยและแอร์บอกเลยนะถ้าเดือนหน้าไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านอ่ะเราได้ซวยกันแน่
เออ งั้นพวกเราขอตัวกลับก่อนนะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิไข่มุกตั๊กไข่มุกไอ้ตั๊ก พอใจหรือยังแอร์ทำเทนขายหน้าเนี่ยแอร์ทำแบบนี้อยากได้หน้ามากใช่ไหม
เทน เทนมองพวกเขาเป็นเพื่อน แต่พวกเขามองเทนเป็นคนโง่นะ
ตั๊กแกว่าเทนมันจะรวยขนาดนั้นจริงเหรอ หรือว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่งวะ
นี่แกเชื่อมันเหรอของพวกนั้นเนี่ยมันก็เช่ามาทั้งหมดนั่นแหละหรือไม่ก็น่าจะเป็นของปลอมอ่ะคนรวยที่ไหนจะขี้อวดแบบนั้น
งั้นเอางี้ไหมมือนี้เนี่ยเราก็ให้มันเลี้ยงเลยมันจ่าย
นี่เซเทน ครูก็โทรมาบอกนะว่าถ้าภาษาอังกฤษของน้องแกเนี่ยยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะอย่าหวังเลยว่าจะได้ขึ้นมหาวิทยาลัย
แอร์ เห็นบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้ไปสอนภาษาอังกฤษให้น้อง นี่แสดงว่าแอร์ไม่ได้ไปใช่ปะลุงก็ถึงมาหาที่บ้านแบบนี้ทำไมไม่ฟังกันบ้างอะ
แล้วตอนเทนไปตกลงกับลุงเทนเคยถามแอร์สักคำไหมแล้วทำไมแอร์ต้องไปด้วยอ่ะ แต่ถ้าเทนจะให้แอร์ไปสอนน้องเนี่ยแอร์ไปสอนได้ แต่หนูขอคิดค่าสอนนะคะชั่วโมงละหนึ่งพันอาทิตย์หนึ่งเรียนสองชั่วโมงงั้นลุงจ่ายหนูมาเดือนละสองพันค่ะ
เทน ไอ้จิ๋วนั่นมันเป็นลูกพี่ลูกน้องแกนะทำไมแกคิดแบบนี้วะแต่ถ้าไอ้จิ๋วไม่ติดมหาวิทยาลัยเนี่ยแกจะทำยังไง
ลุงครับคือแอร์ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหรอกครับ
เออช่างมันเถอะ ฉันว่าแกตอนนี้มันไร้ประโยชน์ที่สุดเลยรู้ไหม เมียคนเดียวยังเอาไม่อยู่เลย พูดไปถึงไหนอายไปถึงนั่นเลยเว้ย
ลุงครับลุง แอร์เป็นบ้าอะไรกันนี่มันญาติกันนะช่วยหน่อยไม่ได้หรือไง
เป็นญาติแล้วไงเทน ทำไมอ่ะการที่เขามาขอความช่วยเหลือเรานี่เราต้องช่วยเขาทุกเรื่องเลยเหรอ ถ้างั้นบ้านหลังนี้เนี่ย เหลือผ่อนชำระอีกเป็นล้านเลยแอร์ไปขอให้ญาติเทนช่วยจ่ายได้ปะ
ท่านว่าแอร์อยากทำให้เทนขายหน้ามากกว่ามั้ง
ความรับผิดชอบของผู้ชายเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เสียงปรบมือของโลกภายนอกหรอกนะแต่การที่ทำให้คนข้างๆรู้สึกสบายใจอะแบบนี้สำคัญที่สุด ชมว่าพี่เอาเวลาที่พี่ไปอวดต่อหน้าเพื่อนเนี่ยมาดูแลเมียพี่ไม่ดีกว่าหรอ พี่เห็นกระเป๋าที่พี่แอร์ใช้ปะเขาใช้มากี่ปีแล้วพี่เห็นหนังไหมมันหลุดออกหมดแล้วอะ พี่เคยคิดที่จะเปลี่ยนกระเป๋าให้เขาหรือเปล่า พี่เทน อะไรมันจะสำคัญไปกว่าการที่ทำให้ครอบครัวรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มีชีวิตที่สงบสุขอะชมว่าการที่เราทำให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้นอะ แบบนี้ต่างหากล่ะ ถึงจะเรียกว่ามีหน้ามีตา
พี่เข้าใจแล้ว
เทนเทน ไอ้จิ๋วมันสอบไม่ติดอ่ะเออลุงลุงจะมาขอยืมตังค์เองหน่อยอ่ะจะให้มันไปสอบใหม่
พอดีว่าผมยังค้างค่าบ้านอยู่อีกล้านหนึ่งอะครับ ขอยืมลุงก่อนได้ไหมครับ
เออข้าไม่ยืมเองก็ได้วะข้ารู้ว่าเองรังเกียจข้า
กลับไปดีนะครับลุง
ไม่ต้องมายุ่งข้า
อืม ไอเทน มึงรู้ปะเนี่ยกับข้าวฝีมือเมียมึงเนี่ยโคตรห่วยแตกกันเว้ย เอ้า มึงไม่เคยได้ยินเหรอที่โบราณเขาบอกอะเมียที่ดีคือเมียที่ทำกับข้าวอร่อยมึงไม่หัดสั่งสอนเมียมึงมั่งวะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ออกไป กูว่ากูทนมึงมามากพอแล้วนะยังกล้ามาบ้านกูอีกเหรอใส่หัวไปได้แล้ว
มึงบ้าไปแล้วเหรอไอเทน
ไม่อายเพื่อนหรอ
จะอายทำไมอ่ะมันกล้ามาว่าเมียเทนต่อหน้าเทนแบบนี้เทนไม่ยอมเลย เอ้ย นี่ เทนซื้อกระเป๋าใบใหม่มาให้แอร์ด้วยนะ ชอบไหม
เรารู้ได้ไงว่าแอร์ชอบใบเนี้ย อุ้ย แต่มันตั้งหลายหมื่นไม่ใช่หรอ เสียดายตังค์ไหมอ่ะ เอาตังค์นี้ไปจ่ายค่าบ้านดีกว่าอีกแอร์ว่า เอาไปคืนเขาก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้
ไม่คืน เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแอร์เป็นคนจัดการชีวิตครอบครัวอยู่คนเดียวเลย ส่วนเทนเนี่ยก็เอาแต่ใจกว้างเพื่อหน้าอยู่คนเดียว เทนคิดมาดีแล้วนะ แอร์ ก่อนหน้านี้นี่เทนผิดไปแล้วนะที่ไม่ทำเรื่องดีๆกับภรรยาตัวเองเลย และแอร์รู้ไหม การที่คนในครอบครัวมีชีวิตที่ดีเนี่ยก็เป็นเหรียญรางวัลที่น่าภาคภูมิใจสำหรับผู้ชายเหมือนกันนะ
ขอบคุณนะ
ครับปะ